จะกวดลงฮอดพื้นรถกวดนำบันไดก็กวดลงรถ กวดลงไปข้างอยู่บันได ย่างขึ้นมาก็เหยียบขึ้นมาคือเก่านะ
สวัสดีครับ
กวดออกรถนำบันได ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเมื่อสวงสุวรรณว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยอีกเทื่อนึงหรือว่าจะเป็นพี่น้องลาวพี่น้องไทยอยู่ทางต่างประเทศผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมคลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันดอยพี่น้องเลยอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยอยู่ทางบ้านทางเรือนของแม่จอนเนาะ อยู่น้ำช่างนี่แหละเพิ่นเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ก็เบิ่งเพิ่นเทื่อว่าเพิ่นอยากได้หันได้นี่ เอาไปก็ได้ไปซื้อให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า อ่า บ่เวียง อ่าไปซื้อทางน้ำทางหยังมาให้แม่จอนเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ยังแต่ว่ารอให้อันอ่างน้ำเพิ่นมายังแล้วจะเปิดน้ำใส่แล้วก็จังจะได้ใช้ลุงว่ารอให้มันแห้งกระเบื้องแห้งจัก สองสามมื้อก่อนจึงเปิดใช้เพิ่นว่าเนาะนะเพื่อเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะ อืมแม่จอนกวด ถู รถ อืมหลังเออรถ บ่ไม่เจอหลังเออบนเฮ ตัวนี้ใส่กันบ่ลูก ถึง
เออนั่นแหละ
ฮะ
โอ้ใช่นั่นแหละ
บ่ได้ปูบ่
แนวตัวนี้มันเป็นขอบเลยเด้
เฮ้
ขอบขอบบานประตู ตามแนวประตูใส่เลย
ยันว่าเฮาปูกระเบื้องใช่ในต่างบานประตูใช่
มันสั่นพด
ฮะ
บางประตูสั่นพดมันตัดตัดออกหลาย
บ่
เพราะว่านี่ก็เม็ดเม็ดแปดสิบเม็ดเก้าสิบปลายนี่ บ่ถึงสองเม็ดซ้ำมันได้กินประตู
มันสิบ่มันสิบ่กี่ได้บ่
เอาประตูอยู่นะ
ฮะ
เอาประตูเขามันจำอยู่ จำได้ สีสีสีปูใช่ไหม
แม่นตะกี้เขาว่าปูไปที่ตรงที่ นั่นแหละ ก่อนติดปูน ยังเหลือยังเหลือเม็ดเท่าไหร่ เราเฮาเนี่ย
อันนี้
เดี๋ยวจังหน่อยจะออกไปเบิ่งประตู อืมนั่นออกประตูได้ สั่งเขามาเด้อเผื่อเขา โอ้โหโหดอะไรเนาะ ฮะ
เม็ดเก้าสิบห้า
คำว่าเฮานั่นนะ คำเฮาปูขึ้นนะ
เหลือ
ทันปูบ่
อันนี้ปูแล้ว
เฮาปูขึ้นยังเดือประมาณประมาณเมตรเก้าสิบเนาะ
เอายังเม็ดเก้าสิบห้าจำ เม็ดเก้าสิบ
ปูด้วย ปูขึ้นด้วย ปูให้เพียงกับตัวนั้น กองกองจุดท้ายบ่กระเบื้องตัวนี้
เดี๋ยว
เบิดพอดีเบิดเลยเนาะ นี่เบิดเลยกระเบื้องพี่น้อง กระเบื้องขาวก็เบิดเลยบ่ดู
หมดเลย
เบิดเลยเนาะ มันแดดให้เขาคนชุกไว้แล้วบัด มีแต่ยาแนวเนาะ ยังไม่จบ
ฮะ มันยัง
<laughs> คือเฮ็ดเอาดูนั่นอยู่
อืม จากรถตา ไง จ่าเว้ย
เราทูทางทางในสิจะ เช็ดทางในพี่ปัดกวาดทางในพี่เช็ดทางในพี่ นั่นนะเพิ่นยังบ่ได้เอาทางห้องน้ำจะทูไปทูมามันก็นั่นคือเก่า เอาไม้กวาดกวาดเนาะ กวาดทางใน ไม้กวาดนะแล้วหาตอกตะปูแคนไว้ หาแนวเห็ดแคนแคนไว้ ปาไว้พื้นมันแล้วมันสิใส่บ่ได้โลด เจ้าตัวนั่นก็เอาไปเอาไปล้างเด้อบ่ได้เด้อ ตัวน้องๆเพิ่นปัดปูนไปล้างให้ล้างตากแดดให้มันแห้ง จะมากวดเฮือนใช้อะไรคือเก่า ปัดกวดไป โอ้พี่น้อง จะกวดลงฮอดพื้นรถกวดนำบันไดก็กวดลงรถ กวดลงไปข้างอยู่บันได ย่างขึ้นมาก็เหยียบขึ้นมาคือเก่านะ
เปิดดีครับ
กวดออกรถนำบันได อย่าให้ใครเด่น นะ
ให้น้องจอยแล้วน้องจอยคุม
โอ้ยจ้ะ บอก กวดลงแต่ละเทื่อนะกวดลงให้มันบิดบันไดด้วยบันไดบ้าน แต่มันสะอาดมันยังแต่ก็ว่าบ่ได้คอยเฮ็ดเวียกทั้งเทิงนะจัง เอาผ้าพรมที่ผ้าเช็ดเท้าเช็ดตีนที่ว่าคอยซื้อมามาวางไว้บัด ไปขึ้นมาก็ต้องเช็ดอยู่นี่ก่อน ช่วงนี้มันก็อยากเปื้อนเนี่ยเพอฝนตก ติดมากวดทางนี้ มันนั่นฝนบ่ตกแล้วมันก็สิบ่นั่นปานใดดอกเพราะว่าดินมันเปียกนะเราเหยียบ เดี๋ยวรอเบิ่งทรายอ่า นี่เพิ่นเฮ็ดเพื่อเพิ่นเทคานเทหยังเทอันนี้ก็อันนั้นเดี๋ยวผมยัง โทรให้เพิ่นเข้ามาอีกรถหนึ่ง อืมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กระเบิดอ่านั่นพี่น้องเอ้ย ฮอด การทำความสะอาดเรือนเนาะ ปัดกวาด เออ
เฮ้ย
<laughs> มาลาขึ้นโทรศัพท์ไม่จอนเนี่ยโอ้ย มาได้มาได้มาได้ ให้เพิ่นนั่นก็มาได้จังกวดน้ำนินเพิ่นเฮ็ด
กวด
ตัวนี้เห็นแล้วก่อน มาได้จังกวด
แล้ว บ่บ่กวดแล้ว กวดแล้วบ่กวดแล้ว เบิ่งเบิ่งคงบ่บอยส่งมาให้
ไผ คือว่าบ่มีเพจเราคือสิเราสิส่งมาให้ ฮะ
บ่นี่
เห็นบ่เอาเพจเราเมื่อกี้นี่บ่
บ่แล้ว
บ่เร็วนั่นไหน ใช้แว่นตาลำหนึ่งเขาเอามาหาสะจร
บ่แล้ว
โอ้ชะนีแฮงแท้สะจรนี่ว่าผู้เอามาหา แม่นบ่น้องจ้อย
โดยชุกรถถีบว่ะ
ฮะ ทุกรถถีบอีก
โดย
อ๋อแต่ผู้เอาขี่รถถีบมานี่ <laughs> ทำกันนะก็แม่จอนขี่รถจักรก็บ่เป็น ผู้เอาเลือกขี่รถถีบมาช้าเราบ่ขี่มาช้ารถจักรเรา
มากันไม่จอดครับเป็นดิ
แม่น <laughs>
ยืนลม นั่นบอก
อ้าวหลานฮาวะ
เอ อ
อ๋อ
นั่งแม่แม่
ฮะ
ยัน
ไม่ยังดู
มายืนมาเอ็นมาลมตรงนี้
บอก
เออเป็น
นั่ง
เออ
ชุกรถถีบไปหาวัด
เออ
ที่บ้านไหน
คนบ้านหั่นแหละ วานนี่
บ้านไหน ผู้เซเว่น
จุบัดโคก
เออโอ้โห
เราแม่จอนเราอยากได้ผู้ว่าวันโคกนะ
เราว่า
ว้ายเขาไม่ได้เอาดาบเขามาจากกับเรา
บ่
แม่นอยู่บ่บ่จักไปยืนเอง
เราเพิ่น เพิ่นมาลินเพื่อว่าเพิ่นจักกันนะวะหัวจักกันเพื่อบ่กี้กินน้ำห้อยแดงเฮาบ่อยู่บ้านเฮานี่เข้าบ้าน
อาชีพที่มัน
อืม
เลยเขาป้าไม่ใส่พอเชียว
พอเสี่ยวบ่ พอเสี่ยว
เพิ่นบัดนี้วิทย์บัดนี้บ่ลมเฮาฮักลีบบัดนี้
เสี่ยวพองแดงบ่
เลย เฮา
อืมเราอยากมา
บ่อยากได้เพิ่น
เราอยากมาเด่นนะไม่เสี่ยว
เพิ่นก็เพิ่นว่าลิ้นว่าชื่อไก่คือกาว่ะเจ้าคั่วตัวว่ะไปคั่วไผได้ว่ะ
โอ้
พาก็ไปลิ้นอยู่เพิ่นเขาไม่ฮุบอีกไปลักลี่แล้วอีก
โอ
ได้
เพ้ราะว่าเพราะว่าเห็นว่า
วันนี้ผู้บ่าววัดเลยครับ
อืม
นะแม่แดงมาทางนี้ว่ะบ่แล้วเขามัน เราว่าอย่างหน้าแล้วอ่ะ
มีการรีผู้ว่าอีก อืมแม่จอน
โอ้
เพราะว่ามันก็ปลูกหลายปลูกปลูกซ้ำสี่ห้าบ่อนบัว
<laughs> บอก มามาชวนเจ้าเมือขวดมัน
บ่มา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 เชิญข่อยมาขวบมันนะข่อยบ่เมื่อเฮาอ่ะเมื่อโล้ดเจ้าเฮาครับเจ้าเฮาผู้สาวเจ้าเฮาผู้สาวบ่ายโลด
โอ โอ
เฮาอ่ะทางนี้เฮาบ่ฮับเฮาอ่ะทางนี้เบาหอยเข่าเติบแล้วอ่ะ
้ <laughs>
รีดไหน
เฒ่าแล้วบ่ห้ามเจ้าน่ะเนาะ
เพิ่นน่ะเฒ่าเติบแล้วคนนั้น
เจ้าอยากเจ้าบ่อยากได้ผู้เฒ่าคือเก่าบ่
เขาบ่อยากได้แล้วเขาเอาไปยังวะ
เอ อ มาเอาแล้วรุ่นรุ่นนั้นรุ่นเก่านี่มาเอาได้ติ
เลย
เอารุ่นใหม่บัดนี้เนาะ อ่ะแม่จอนเอ้ย อืม เก็บกวาดอ่ะมันเสร็จมันทู ได้อันเลยนี่เก็บกวาดเท่านั้น ได้มานั่นก็ ปัด โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพี่น้องเลยถ้าว่าผิดพลาดกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ แดดก็แดดดีมื้อนี้ว้าวเด้อ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเข้าออกบ่ได้ทุ่งไร่ทุ่งนาเดืองบ่ได้ทางนาแม่จอนทางดุมพุ เดี๋ยวเพิ่นนำก่อน คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะ